สวัสดีครับผมพ้อกันกับพ่อไอคือเก่าครับผม การปลูก บักแตงโมปลูกพืชผักหยังกระซังครับผมเขาเจ้าเสียวฝุ่นมาใหญ่ก่อนครับผมประเทศนี้นี่ ฝุ่น ขี้ไก่ขี้แบะผสมกันครับ เอามาใหญ่น้ำหลองกันครับผม เหม็น ตึ้งเหม็นครับผม อันนี้ก็จะอยู่ปลูกแตงโมครับผมปลูกปลูกแตงโมฤดูร้อนครับผม เนี่ย เนี่ยสิ่งสำคัญเขาจะเอาฝุ่นมาใหญ่ก่อนครับผม ฝุ่นมาใหญ่น้ำหลองซะก่อน ก่อนเขาจะปลูก อันนี้บักโม่ มันเลียตั้งแต่หนาหนาหนาวพุ่นแล้วครับนี่กูลูกขี้ลีกัน <laughs> เขาเจ้าบริโยนออกทิมบริบดทิมครับมันอยู่ในเฮาครับผม นี่ครับ บ้านเฮานี่เอาฝุ่นใหญ่คือกันเฮ็ดคือเขานี่โอ้ย งามคือกัน ต้องเอาฝุ่นสิ่งสำคัญคือฝุ่น ฝุ่นใหญ่ซะก่อน ใหญ่น้ำรองซะก่อน ใหญ่ได้แล้วเอาไฟยางปูมัน อบขาเสียมัน ภาคใต้อิสราเอลครับผม ฮัตเซวะ ปลูกบกโม่หลายที่สุดครับผม แตงโมนี่ ขายดีอีหลี ยอมรับ เนี่ยมีแต่เห่าแตงโมเลยครับผม นี่ข้างนอกกันนี่ ถ้าได้ใส่ฝุ่นใส่หยัง ต้องไถไถแล้วใส่ฝุ่นใหญ่ฝุ่นซะก่อนถึงจะปลูกมีแต่เห่าแตงโมเลยครับผม เอาเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำเก็บรับชมด้วย สวัสดีครับผม